นี่ไปโดนแดดมา ก็จะเหลืองแบบใบไหม้ลักษณะนี้ไหม้แบบลวกๆนะคะ เนี่ยโดนแดดแรงๆมานะคะ ใบจะไหม้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ต้นไม้ต้นนี้มีความเขียวสวยนะคะ ใบเขียวสวย เป็นหงสาวดีนะคะ แต่ก็มีบางจุด ที่มีใบเหลืองนะคะ ใบเหลืองแบบนี้ ต้นไม้ใบเหลืองบางท่านก็ กังวลนะคะ กลุ้มอกกลุ้มใจมันเหลืองเพราะอะไรนะคะ ใบด่างตัวนี้ก็มีเหลืองนะคะ ซึ่งสาเหตุของต้นไม้ใบเหลืองก็จะมีหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูต้นไม้ใบเหลืองใบไหม้นะคะ ซึ่งมีหลายสาเหตุด้วยกันก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็มาดูในเรื่องของกวักมรกตกันบ้างนะคะ ปกติใบของเขาจะเขียวเป็นมันแบบนี้ เนี่ยคือใบของกวักมรกตนะคะ ก็จะ ส่วนที่มีปัญหาเรื่องใบเหลือง ใบเหลืองเกิดจากหลายสาเหตุ นะคะ อาจจะเหลืองเพราะโดนแดด ถ้าตัวนี้ ฝั่งนี้ไปโดนแดดมา ก็จะเหลืองแบบใบไหม้ ลักษณะนี้ไหม้แบบลวกๆนะคะ เนี่ยโดนแดดแรงๆมานะคะ ใบจะไหม้ ขอบใบก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือโดนแดด ก็วิธีแก้ไขตัวนี้ นำเข้าร่ม นะคะ นำไปวางไว้ตรงที่มีแสงรำไรนะคะ อันนี้ยกมาจากได้รับ แสงแดดเยอะเกินไป ไหม้แบบ ลวกนะคะ ตัวนี้ พอนานไปก็จะกรอบ เนี่ยกรอบแบบนี้คือโดนแดดมา ถ้าโดนน้อยๆก็เนี่ยแบบลวก ตัวนี้ เริ่มกรอบ ตัดแต่งทิ้งออกไปนะคะ ไม่ต้องเสียดาย ตัวนี้ถ้าจะตัดทิ้งนำไปปักเอาไว้ก็จะเกิดขึ้นได้นะ ตรงโคนเนี้ย สำหรับกวักมรกตต้นนี้ของใครเป็นแบบนี้บ้าง เหลืองแบบนี้ ถ้าเหลืองลักษณะนี้ก็คือให้น้ำเยอะเกินไป นะคะ ด้านอื่นกิ่งอื่น ก็ยังเขียวอยู่ มีความเขียว มีความสดชื่นอยู่ด้วย แต่บางกิ่ง บางใบก็เหลืองแบบนี้ นะคะ ถ้าเรายังเติมน้ำเข้าไปอีก ใส่น้ำเข้าไปอีก กิ่งอื่นๆก็จะเหลืองตามมานะคะ ทางแก้ไขก็คือหยุดน้ำก่อน ช่วงนี้ก็คือหยุดน้ำก่อน เว้นไปสัก1สัปดาห์ไปเลยนะคะ แล้วค่อยมารดน้ำกันอีกที ที่เหลืองแบบนี้กวักมรกตใบเหลืองแบบนี้ก็หลายๆท่านคงจะเจอปัญหานี้แล้วก็โยนทิ้งไปทั้งใบทั้งตุ่มหัวที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะว่าตัวไนโตรเจนจากใบส่งไปเลี้ยงที่หัวก็ทำให้ส่วนใบนะคะ ขาดธาตุอาหารขาดไนโตรเจนก็ใบเหลืองและหลุดร่วงไปในที่สุด แต่ส่วนหัวของเขายังอยู่ดีนะคะ ยังสบายดี เราก็เด็ดส่วนหัวมาแล้วนำไปปลูกไปปักไปชำเอาไว้นะคะ ในกระถาง วันเวลาผ่านไปนะคะ สักระยะหนึ่งประมาณ3 สัปดาห์ ถึง 5 สัปดาห์เขาก็จะเริ่มมี หน่อเกิดขึ้นมานะคะ อันนี้ก็หักใบทิ้งไป แล้วนำส่วนหัวส่วนโคนเล็กๆ ตรงนี้มีรากติดอยู่ด้วยปลูกลงไปนะคะ อย่าทิ้งนะคะ ผู้ที่ปักชำใบแล้วเกิดเป็นหัวเล็กๆแบบนี้เห็นใบเหลืองแล้วโยนทิ้งไปไม่ต้องไปทิ้งนะเพื่อนๆ เอามาปลูกไว้แบบนี้ เดี๋ยว เขาก็จะเป็นต้นใหม่ขึ้นมาเขียวสวยงามเหมือนกันนะคะ ที่เด็ดใบทิ้งนะคะ ก็เหลือส่วนหัวเล็กๆแบบนี้เขามีรากอยู่ ก็จับปักเอาไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะมีหน่อขึ้นมาแบบนี้ แล้วค่อยนำมาขยายออกทีหลังนะคะ ก็วันนี้กวักมรกตใบเหลืองนะคะ ส่วนใบเหลืองตัวนี้ก็ใส่จุลินทรีย์เยอะเกินไปนะคะ รดน้ำไม่ถูกเวลารดน้ำช่วงสายๆนะคะ ก็ทำให้ใบไหม้ ใบไหม้แบบนี้นะคะ ไหม้ เหมือนโดนยาฆ่าหญ้าเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยไหม้แบบนี้ก็คือ จุลินทรีย์เยอะไป รดน้ำผิดเวลารดน้ำช่วง แดดแรงๆนะคะ อันนี้ทำให้ใบไหม้ลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้จุลินทรีย์ต่างๆ ก็ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ อย่าให้เยอะเกินไป ช่วงเวลาที่เรารดน้ำมีความสำคัญนะคะ อย่าไป รดน้ำช่วงที่แดดแรงๆนะคะ จะทำให้ใบไหม้จากเขียวๆนะคะ ถาดนี้จากที่เขียว เขียวสดชื่นเลยนะคะ กลายเป็นใบไหม้ ตอนแรกเขาเขียวมากๆนะคะ ก็รดน้ำผิดเวลาใช้จุลินทรีย์ในปริมาณที่เยอะเกินไป ก็จะไหม้ลักษณะต้นนี้คือเสน่ห์จันทร์ขาวก็ด้านบนนะคะ ใบมีความ งดงามดีเขียวดีอยู่นะคะ ส่วนใบล่างเหลือง เหลืองลักษณะนี้ เหลืองแบบนี้เป็นเพราะ เขาได้น้ำเยอะเกินไปนะคะ เนี่ยน้ำชุ่มตลอด ทำส่งผลให้ใบของเขาเหลือง แต่ยังไม่มีโรคนะคะ ตัวนี้คือเหลืองได้รับน้ำเยอะเกินไป ก็ต้องลดปริมาณน้ำลงนะคะเนี่ย สังเกตดูนะคะ ชื้นอยู่ตลอดเวลา ส่งผลให้ เสน่ห์จันทร์ขาว ใบเหลืองแบบนี้ นะคะ เนี่ยใบเหลืองที่ได้รับน้ำเยอะเกินไปก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ก็ต้องลดปริมาณน้ำลง เสน่ห์จันทร์ขาวชอบน้ำก็ประมาณสัปดาห์ละ3ครั้งนะคะ ลดวันเว้นวันอย่าให้แฉะเกิน ตัวนี้คือ ชุ่มแฉะอยู่ตลอดเวลาทำให้ใบเหลืองส่งผลให้ใบเหลืองก็จะเหลืองแบบนี้นะคะ ด้านบนยังเขียวอยู่ เขียวสดใสอยู่ก็ไม่เป็นไร พอเราลดปริมาณน้ำลงเขาก็จะดีขึ้นนะคะ ใบเหลืองๆเราก็ตัดแต่งออกได้นะคะ แต่ถ้าใบเสน่ห์จันทร์ขาวใบเหลืองเป็นจุดแบบนี้ก็แสดงว่าใบไม้เป็นโรคก็ต้อง ใช้ทางด้านเคมีนะคะ มาช่วยในการฉีดพ่น จะเป็นมีทั้งสองสูตรนะคะ สูตรเคมีและสูตรชีวภาพก็เลือกเอาที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้สาเหตุของต้นไม้ใบเหลืองก็มีหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ อาจจะเหลืองเพราะขาดน้ำ น้ำมากเกินไป ขาดธาตุอาหาร โดนแดดเยอะเกินไปนะคะ หรือเกิดเพราะเชื้อโรคเชื้อราตัวนี้ก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ แล้วก็แก้ไขไปตามอาการนะคะ หากขาดธาตุอาหารก็ให้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆนะคะหากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ ก็จะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่นานาพันธุ์ไม้ได้นำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวใดนั้นก็รอติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ นานาพันธุ์ไม้บายนิตยาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ